เรามาดูวิธีการทำพวงมาลัยแขวนรถเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูว่าใบเตยที่เราพับไว้ หก ดอกเท่าๆกัน อันนี้นะคะ หก ดอกเท่าๆกัน แล้วก็เราจะมีอุบะที่เราเตรียมไว้แล้ว อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบว่าเราจะทำกี่ขานะคะ ดิฉันทำสามขา แล้วก็มีริบบิ้น เลือกสีตามใจชอบ เราจะพับดอกกุหลาบใบเตย ซึ่งมีขนาดดอกเท่ากันนะคะ ซึ่งมันจะมีตัวที่ก้านยาวและก้านสั้นแบบนี้นะคะ ก้านยาวตัวนี้เราจะพับสี่ดอก ก้านสั้นตรงนี้เราจะพับแค่สองดอก เราจะใช้ทั้งหมดหกดอกใหญ่เท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมอุบะไว้ แบบนี้นะคะ พับร้อยอุบะไว้แบบนี้เราจะร้อยดอกที่เป็นขาสั้นก่อนนะคะ เพื่อเป็นฐานของช่อดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะร้อยดอกที่สอง ประมาณนี้ ดอกที่สาม ให้ขนานกันแบบนี้นะคะ ต่อไปดอกที่สี่ ให้ความกว้างเท่ากันนะคะเรากะดูเพื่อนๆจะกะดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าช่อมาลัยของเราออกมาก็จะได้กลมมนสวย ให้ความกว้างเท่าๆกัน พอได้ครบห้าดอก แบบนี้ เราก็จะเอาอีกด้านหนึ่งมาใส่ให้ครบทั้งสี่ด้านเรียง อันนี้ห้าดอกแล้วนะคะ ต่อไปดอกที่หก ก็จะเป็นก้านสั้น เราก็จะทิ่มไปแบบนี้ ร้อยขึ้นไป ให้เข็มอยู่ตรงกลาง เราก็จะดัน เราก็จะจัดจัดช่อให้สวยงามนะคะ เราก็จะหมุน แต่งให้มันกลมที่สุด แล้วก็แน่นที่สุด เพื่อที่ว่าเวลามาลัยของเรามันแห้ง มันก็จะจะยังคงช่อดอกไว้สวยงาม อย่างนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะดึงใส่เชือกฟางไว้ แบบนี้นะคะ มีเชือกฟาง เราก็จะจัดให้มันแน่น พักไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำดอกกุหลาบจากริบบิ้นนะคะ เราจะพับตรงแกนก่อน พับมาแบบนี้ แล้วก็จะเอาเทปใสติดเข้าไป เราก็จะเอาเข็มร้อยมาลัยเมื่อกี้อะค่ะ ลงไป อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ริบบิ้นกุหลาบ ม้วน ม้วนเข้าหาตัวเอง ม้วนเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วทิ่มลงไป แล้วก็ใช้นิ้วปลายนิ้ว ดัดให้กลีบมันม้วนนิดนึงนะคะ เราก็จะได้กลีบกุหลาบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดอกกุหลาบ ริบบิ้น ดอกกุหลาบริบบิ้นได้แล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะใช้เทปใสติดนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้มันเลื่อน ให้มันแน่น ต่อไปเราก็จะมาร้อย ดันเข้ามา เราจะมาร้อยที่อุบะเลยนะคะ เราจะมาต่อกันกับช่ออุบะตรงนี้ เราจะมาร้อยใส่ในช่ออุบะแบบนี้นะคะ ดึงลงมา ก็จะได้แล้ว สวยงาม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดอกกุหลาบของเราก็จะอยู่บนขาอุบะแบบนี้ เราจะประกอบโดยที่เราทำช่อดอกใบเตยหอมไว้ ดอกกุหลาบใบเตยหอม เราก็จะไปผูกใส่ตรงนี้ ผูกไม่ต้องแน่นนะคะ ผูกสองรอบ แต่เราไม่ต้องดึงแน่น เดี๋ยวริบบิ้นจะแตก เราก็ค่อยๆดึง อย่างนี้ค่ะ ก็ดึงขึ้นไป เราก็จะใส่ช่อโบข้างบน แต่เราต้องจัดช่อ จัดกลีบให้กลมนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นตรงใบเตยเนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลามันแห้งมา มันก็จะขยายออก แล้วมันก็จะไม่สวย อันนี้ใส่ไว้ในรถยนต์หรือว่าไหว้พระเป็นพวงมาลัยไหว้พระ แต่ว่าถ้าใส่กับรถยนต์นี่จะหอมมากค่ะ ใบเตยนี่ยิ่งถ้าแห้งมันก็ยิ่งจะหอมดับกลิ่นได้อย่างดี เราก็จะมาใส่โบนะคะ ที่เราเตรียมไว้ผูกเลยค่ะ จะเป็นดอกกุหลาบด้านล่าง สวยงามมากเลยค่ะ